สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับชนนะคะ วันนี้ชนจะพามาพบกับเครื่องหยอด SPK นะคะ เครื่องหยอดที่ตอบโจทย์กับเกษตรกรที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจุดเด่นของเครื่องหยอด SPK มีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ระบบลูกหยอดที่ไม่เหมือนใคร มีความแม่นยำสูงนะคะ จุดเด่นของเราก็คือมีเกียร์นะคะ ไว้เลือกระยะความถี่นะคะ มีทั้งหมด หก เกียร์ และจะมีเกียร์ว่างอีก หนึ่ง เกียร์นะคะ จุดที่สองจะมีปุ่มสำหรับไว้เลือกขนาดของเมล็ดนะคะ ข้อดีของมันก็คือ เราไม่ต้องเสียเวลามาเปลี่ยนจานหยอด ไม่ต้องเสียเวลามาเปลี่ยนสเตอร์ ที่ตอบโจทย์ของลูกค้าอีกอย่างหนึ่งคือ ของเราเป็นระบบอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แยกแถว แถวไหนที่ไปเจอหินเจอตอก็จะขึ้นลงตามสภาพของพื้นดินนะคะ อันนี้ตอบโจทย์กับลูกค้าได้มากที่สุดเหมือนกันนะคะ ข้อที่สามนะคะ ระยะร่องที่สามารถปรับได้นะคะ สามารถปรับเป็นร่องเดี่ยวร่องคู่ได้นะคะ ข้อที่สี่นะคะสำหรับตัวปุ๋ยนะคะ สามารถปรับได้นะคะ ว่าลูกค้าจะเอาปุ๋ยลงมากลงน้อยนะคะ ข้อที่ห้านะคะสำหรับตัวตั้งโซ่นะคะ เป็นตัวตั้งโซ่อัตโนมัตินะคะ ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาไปตั้งโซ่นะคะ ข้อที่หกนะคะ ตัวถังนะคะสำหรับถังปุ๋ยแล้วก็ถังเมล็ดเป็นสแตนเลสทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้ใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะคะสำหรับเครื่องหยอด SPK นะคะ มีขนาดให้เลือกตามความเหมาะสมของลูกค้านะคะ สองแถว สามแถว สี่แถวนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกใช้ตามขนาดรถของลูกค้าได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่เพียง ห้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะสำหรับเครื่องหยอด SPK นะคะ เป็นสินค้าที่โรงงานผลิตเองขายเองเลยค่ะรับประกันสินค้าอยู่ที่หนึ่งปีสำหรับลูกค้าที่อยากเห็นสินค้าของเรานะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าของเราได้ที่โรงงานเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะคะ มาไม่ถูกสามารถสอบถามมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ คิดถึงเครื่องหยอดคิดถึงชนนะคะ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ทิ้งท้ายนะคะจะพาไปดูวิธีการทำงานของเครื่องหยอด SPK กันนะคะ